สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เกิด ในราศีกุมนะครับขอเน้นนะครับว่าเป็นชาวราศีกุมนะครับชาวราศีกุมก็คือผู้ที่เกิดช่วงระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 14 มีนาคมของทุกๆปีนะครับก็จะเป็นชาวราศีกุมนะครับส่วนผู้ที่เป็นลัคนาก็ขอแนะนำให้หาชมคลิปที่เกี่ยวกับ ลัคนาเป็นพิเศษนะครับก็จะแม่นยำหรือ ความถูกต้องจะมากกว่านะครับเพราะนี่จะเป็นการตั้งคำถามของชาวราศีกุมนะครับ เป็นหลักนะครับในเรื่องของการงานการเงินและก็ความรักซึ่งจะเป็นดวงช่วงไตรมาสที่ 3 ของปีพุทธศักราช 2566 นี้นะครับก็คือดวงช่วง ระหว่างเดือนกรกฎาคมสิงหาแล้วก็กันยานะครับ ก็มาดูกันนะครับจะใช้ไพ่ ที่เปิดจากไพ่ยิปซีจำนวน 12 ใบนะครับในการที่จะใช้พยากรณ์ดวงของชาวราศีกุมในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับว่าจะเป็นไปในทิศทางใดบ้างนะครับ ก็ได้ตั้งคำถามไว้แล้วนะครับว่าการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณของชาวราศีกุม นะครับจะเป็นไปในทิศทางใดบ้างนะครับก็ ไพ่ใบแรกในความเป็นตัวตนของชาวราศีกุมนะครับก็Eight of Cups 1ถ้วยนะครับช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับก็จะอบอวลไปด้วยความรักความเข้าใจที่มีเข้ามาให้กับชาวราศีกุมนะครับและก็ชาวราศีกุมเองก็มีความรู้สึกดีๆให้กับผู้คนรอบข้างนะครับให้มีความใส่ใจในเรื่องของความเมตตาปราณีความอบอ้อมอารีความรักที่ดีนะครับแล้วก็เป็นช่วงที่อะไรใหม่ๆเข้ามานะครับที่มีเข้ามาอยู่เสมอนะครับใน การที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆทำอะไรใหม่ๆแนวความคิดใหม่ๆที่มีเข้ามานะครับบางคนก็ที่ว่างงานอยู่นะครับก็มีโอกาสดีๆที่จะได้งานที่ตนเองรักที่ตนเองถูกใจที่จะมีเข้ามาให้ได้ทำนะครับส่วนผู้ที่ทำงานประจำอยู่แล้วนะครับก็จะมีการพัฒนาในสายงานของตัวเองและก็มีอะไรที่เสริมเพิ่มเติมเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะในเรื่องของการเรียนรู้ในเรื่องของการที่จะสร้างงานสร้างธุรกิจใหม่ๆให้เกิดขึ้นที่จะสร้างช่องทางในเรื่องของการเงินนะครับ Three of Wands สามไม้เท้านะครับในการที่จะขยับขยายอาณาเขตพื้นที่ของการงานให้เกิดความมั่นคงและกว้างขวางมากยิ่งขึ้นนะครับก็มีการรอคอยหรือ หาผู้ที่จะเข้ามาร่วมสนับสนุนเกื้อกูลในเรื่องของการงานให้เกิดความมั่นคงที่ดียิ่งขึ้นนะครับหรือมีการ พบปะกับผู้คนมากยิ่งขึ้นออกสังคมบ่อยๆยิ่งขึ้นในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับก็เป็นการประสานในเรื่องของการงานให้เป็นไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับถ้าเป็นในเรื่องของการขยายธุรกิจก็พบปะผู้คนให้มากขึ้นออกสังคมบ่อยขึ้นก็จะทำให้เป็นที่รู้จักของผู้คนกว้างขวางมากยิ่งขึ้นก็ทำให้ทิศทางทางการงานนั้นจะขยายเติบโตขยายอาณาเขตออกไปอย่างกว้างขวางนะครับบางคนก็มีการรอคอยในการที่จะ ติดต่อประสานงานกับทางชาตินะครับที่จะขยายธุรกิจออกไปถึงต่างประเทศต่อไปนะครับ แล้วก็ Two of Pentacles 2 เหรียญนะครับช่วงนี้บางคนที่มีการ จะหาแหล่งเงินทุนที่จะมาใช้จ่ายในการลงทุนหรือมีการขยับขยายธุรกิจเพิ่มเติมนะครับบางคนก็จะมีการ ยื่นขอสินเชื่อเอาไว้นะครับเพื่อที่จะนำมาใช้ลงทุนหรือขยายกิจการของท่านต่อไปนะครับหรือบางคนก็ต้องการสินเชื่อจะมาใช้จ่ายในการหมุนเวียนเงินในการดำเนินชีวิตให้เป็นไปอย่างคล่องตัวนะครับก็เป็นช่วงเวลาที่ท่านจะได้รับการอนุมัติในเรื่องของสินเชื่อนะครับที่จะมีเข้ามาในช่วง วันเวลาดังกล่าวนี้นะครับหรือการรับมือกับสถานการณ์ของการงานที่เป็นไปอย่างเหมาะสมอย่างสมดุลนะครับซึ่งท่านอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยสักนิดหนึ่งนะครับที่ต้องใช้ความเพียรพยายามในการที่จะควบคุมดูแลให้เกิดความสมดุลในเรื่องของการงาน หรือแม้แต่ในเรื่องของการเงินหรือความรักก็ตามในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับที่จะต้องปรับรักษาสมดุลให้เกิดขึ้นให้เป็นไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับ และก็ Tower ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันที่มีเข้ามานะครับ ซึ่งอยู่เหนือความคาดหมายของท่านนะครับที่มีเข้ามาแบบเปลี่ยนแปลงแบบสายฟ้าแลบนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นก็ The Tower นะครับไม่ใช่เป็นเรื่องที่ว่าไม่ดีนะครับเปลี่ยนแปลงไปได้ที่เข้ามาทั้งเรื่องดีและก็เรื่องไม่ดีได้ เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้น ต้องมีความรอบคอบมีความระมัดระวังในเรื่องของการรักษาควบคุมสติอารมณ์ที่ดีนะครับก็ ทำอะไรก็มีความรอบคอบนะครับพร้อมที่จะรับสถานการณ์ทุกๆอย่างได้ด้วยดีนะครับการที่เราเตรียมพร้อมที่จะรับมืออะไรเกิดขึ้นก็ตามนะครับก็จะทำให้เรามีโอกาสที่จะรับมือได้ด้วยดีนะครับ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น Judgment นะครับเรื่องของการฟื้นตัว เรียกว่ามีอะไรที่คืนชีพขึ้นมานะครับบางสถานการณ์ของบางท่านที่ผ่านมานั้นบางทีอะไรมันซบเซามัน หมอบอยู่กับที่ไม่ขยับขยื่นไม่ขยับขยายไม่เติบโตการงานก็ไปเรื่อยๆอะไรก็ตามนะครับหรือบางคนที่ทำงานแบบ เช้าชามเย็นชามหรือไป เข้าเวลาทำงานแล้วก็รอเวลาให้หมดงานนั้นก็อาจจะมีการ รู้สำนึกรู้ตื่นตัวขึ้นมานะครับเพื่อที่จะให้การงานนั้นเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับก็เป็นช่วงเวลาของการตื่นรู้หรือเรื่องของการที่จะได้รับข่าวสารในเรื่องของการประกาศผลในเรื่องของผลงานนะครับที่ผ่านมาบางคนที่ทำดีมาตลอดก็จะได้รับการประกาศผลที่ดีนะครับเป็นที่นิยมชื่นชม กับคำชมเชยที่ดีนะครับส่วนคนที่ทำงานมาไม่ค่อยดีก็อาจจะได้รับการแนะนำมีการติเตียนเพื่อให้มีการปรับปรุงแก้ไขเพื่อที่จะให้การงานนั้น เป็นไปในทิศทางที่ดีต่อไปนะครับ แล้วก็ The Moon นะครับบางคนก็มีสถานการณ์บางอย่างที่มีเข้ามาที่ อาจจะทำให้รู้สึกมีความคิดกังวลความไม่แน่ใจในเรื่องของการงานที่มีเข้ามาในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับบางทีก็มีสถานการณ์บางอย่างที่เข้ามาสร้างความคิดกังวลให้เกิดขึ้นอันนี้ก็ต้องใคร่ครวญดูดีๆนะครับบางทีท่านอาจจะคิดกังวลเกินเหตุไปก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ด้วยนะครับบางทีเราคิดมากเกินไปก็อาจจะทำให้ สมอง และก็แนวความคิดของเราอาจจะไม่ปลอดโปร่งก็ได้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ การที่เราคิดกังวลมากจนเกินเหตุนะครับก็อาจจะทำให้เป็นปัญหาเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับ นี่ก็ Seven of Cups 7 ถ้วยนะครับในเรื่องของ แนวความคิดหลายๆรูปแบบที่มีนะครับที่พร้อมที่จะนำแนวความคิดเหล่านั้นมาสร้างผลงานให้เกิดขึ้นนะครับก็มีหลายแนวความคิดที่เกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับแต่ก็สามารถที่จะคัดสรรแนวความคิดที่ดีๆออกมาสร้างให้เกิดผลงานเกิดความสำเร็จขึ้น นะครับ ก็มีการวางแผนที่ดีที่จะไปสู่ของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับเพราะว่าการ เกิดขึ้นในการของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีนะครับที่มีเข้ามานะครับแรงสนับสนุนของหุ้นส่วนคู่หุ้นส่วนนะครับหรือเพศตรงข้ามก็ได้เข้ามาช่วยส่งเสริมให้เกิดแนว อะไรใหม่ๆเกิดขึ้นในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับ แล้วก็ Three of Cups 3ถ้วยนะครับทุกอย่างก็จะเกิดความสำเร็จนะครับไม่ว่าจะมีการ วางแนวทางปรึกษาหารือใดๆก็ตามนะครับในการที่จะดำเนินลงทุนใดๆ นะครับก็จะเกิดความสำเร็จขึ้นได้ด้วยดีไปสู่ของความเฉลิมฉลองความสำเร็จ เหล่านั้นนะครับ เพื่อนร่วมงานก็ให้การสนับสนุนหุ้นส่วนก็เป็นหุ้นส่วนที่เข้ามาส่งเสริมสนับสนุนเป็นไปในทิศทางที่ดีในช่วงไตรมาสที่3นี้นะครับและก็ Nine of Pentacles อัศวินถือเหรียญนะครับ การมองถึงการไกลและก็ความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นในระยะใกล้ จะได้รับการพิจารณาคิดใคร่ครวญที่ดีนะครับ ก่อนที่จะมีการลงทุนอะไร ก่อนที่จะทำธุรกิจอะไรนะครับ ก็จะมีการคิดพิจารณาถึงผลได้ผลเสียที่ดีนะครับ ก็จะทำให้เกิดความสำเร็จก้าวต่อไปอย่างมั่นคงแม้นว่าการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ บางทีอาจจะไม่ได้โดดเด่นพุ่งทะยานในช่วงแรกๆนะครับ แต่ก็จะเป็นไปได้ด้วยดีด้วยความมั่นคงที่จะสร้างความเติบโตต่อไปนะครับ ที่จะสร้างผลประโยชน์ผลรายรับที่จะมีเข้ามาในช่วง วันเวลาดังกล่าวนี้นะครับ แล้วก็การหาความรู้ต่างๆเข้ามานะครับ ทุกอย่างจะเกิดความกระจ่างแจ้งแก่ชาวราศีกุมในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับ ในไตรมาสที่3นะครับ ก็จะมีความรู้ใหม่ๆเข้ามาเพิ่มเติม เพื่อที่จะเป็นแนวทางในการที่จะดำเนินต่อไปได้ด้วยดีนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้แนวความคิดที่ดีเข้ามาช่วยสนับสนุนในเรื่องของการงานนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ให้การอุปถัมภ์ค้ำชู ให้การคุ้มครองที่ดี ก็ทำให้ชีวิตในช่วงไตรมาสนี้ก็จะเดินไปในทิศทางที่ดีนะครับ ซึ่งบางทีที่ผ่านมาบางทีความคิดอะไรของท่านอาจจะไม่ค่อย โลดแล่นสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าช่วง นี้ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นนะครับ ก็จะมีความคิดที่ดีๆ ไอเดียที่ดีๆ ความรู้ที่ดีๆ ที่จะเข้ามาเสริมนะครับ และก็ได้รับการช่วยเหลือแนะนำจากผู้หลักผู้ใหญ่ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นในทิศทางที่ดี ก็จะทำให้การงานก้าวหน้าต่อไปได้ด้วยดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หรืองานที่ทำประจำเดิมอยู่แล้วนะครับ ก็ทำให้ ก้าวต่อไปด้วยดีนะครับ บางคนก็จะจำเป็นต้องนำในเรื่องของหลักธรรมะเข้ามาเกี่ยวข้องมาใช้ในการที่จะดำเนินงานนะครับ โดยเฉพาะ อิทธิบาท4กับพรหมวิหาร4ที่ ในการทำงานนั้นซึ่งเราจะขาดไม่ได้นะครับ โดยเฉพาะอิทธิบาท4ก็คือเปลี่ยนพยายามให้เกิดความสู่ความสำเร็จนะครับ และก็การปกครองระหว่างผู้เป็นเจ้านายกับลูกน้องก็นำพรหมวิหาร4เข้ามาใช้นะครับ ในเรื่องของความเมตตากรุณาที่จะทำให้การงานนั้น เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ แล้วก็อัศวินถือดาบ Nine of Swords นะครับ ก็ช่วง ระหว่างวันเวลาดังกล่าวนี้บางทีท่านอาจจะมีเรื่องของความใจร้อนสักนิดหนึ่งนะครับ ที่จำเป็นที่จะต้องแก้ไขกับอุปสรรคปัญหาต่างๆที่มีเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้อง รอบคอบสักนิดหนึ่งนะครับในการที่จะแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆนะครับบางทีเราใจร้อนจนเกินไปบางทีก็ทำให้เราขาดสติได้นะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับใจเย็นๆแล้วก็ค่อยๆคิดค่อยๆแก้ค่อยๆทำดำเนินการต่อไปนะครับก็จะ ก้าวไปด้วยความมั่นคงนะครับด้วยความสำเร็จได้ด้วยดีนะครับแต่บางทีถ้าเราใจร้อนเกินไปก็บางทีความอุนันพลันเล่นนั้นอาจจะทำให้เราตัดสินใจอะไรด่วนไปแล้วก็เกิดผิดพลาดเพิ่มเติมได้เช่นกันอันนี้ก็ต้องระมัดระวังอย่างรอบคอบนะครับจะทำให้ไม่มีปัญหาอะไรก็มาเพิ่มเติมนะครับเพราะฉะนั้นต้อง อารมณ์ต้องอยู่ในสภาพที่ปกติมีสมาธิมีสติที่ดีนะครับแล้วก็ Six of Wands 6ไม้เท้านะครับ จะได้รับชัยชนะใน เรื่องต่างๆที่มีการคิดวางแผนดำเนินมานะครับไม่ว่าเรื่องการงานการเงินและก็ความรักก็จะเกิดชัยชนะขึ้นได้ในทิศทางที่ดีนะครับบางคนที่มีการสอบ หาที่จะเข้าองค์กรต่างๆที่จะเข้ารัฐวิสาหกิจหรือจะเข้ารับราชการนะครับก็มีโอกาสที่จะได้รับโอกาสดีๆที่จะได้รับชัยชนะสู่ความสำเร็จนั้นได้ด้วยดีนะครับซึ่งเป็นไพ่ของใบสุดท้าย ใบที่12นะครับก็คือความสำเร็จเสร็จสมบูรณ์ความได้รับชัยชนะที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินและก็ความรักนะครับก็ บ่งบอกถึงความสำเร็จความเป็นผู้ได้รับ ประกาศผลชัยชนะออกมานะครับก็ทำให้ช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้การงานของชาว ราศีกุมนะครับก็โดดเด่นสู่ความสำเร็จที่ดีนะครับมีเข้ามานะครับเป็นไปในทิศทางที่จะสร้างค่าเม็ดเงินที่เข้ามาทำให้เกิดรายรับรายได้ที่ดีอย่างมั่นคงนะครับ ทำให้เส้นทางการเดินไปข้างหน้านั้นก็สู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับแม้จะมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงบ้างที่มีเข้ามาในบางช่วง บางโอกาสนะครับที่เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นและก็อาจจะทำให้เกิดความกังวลขึ้นในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับก็ เพราะฉะนั้นต้องตั้งสติในการที่จะดำเนินชีวิตต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับในเส้นทางทางการเงินก็มีโอกาสดีๆเข้ามานะครับที่ทำให้ชาวราศีกุมได้รับนะครับทิศทางใหม่ๆในการ ที่จะสร้างรายได้รายรับก็มีเข้ามานะครับคนที่ว่างงานก็มีโอกาสในมีงานทำมีรายได้เข้ามาที่จะมีเงินเข้ามาใช้จ่ายนะครับเกิดความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ขึ้นบางท่านก็เรื่องของโชคลาภก็มีเช่นกันนะครับที่มี การที่จะได้รับโชคลาภก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆที่มีเข้ามานะครับตั้งไป ใน โอกาสที่จะมีเข้ามา ที่จะทำให้ได้รับในช่วงนี้นะครับ บางคนก็อาจจะได้รับเงินที่เงินตกค้างเบิกนะครับที่ จะได้รับในช่วงนี้หรือเงินเบี้ยประกันความเสียหายต่างๆบางท่านก็มีโอกาสในเรื่องของการที่จะได้รับมรดกเกิดขึ้นนะครับที่เป็นมรดกเป็นอสังหาริมทรัพย์ที่จะได้รับเข้ามานะครับ เส้นทางทางการเงินก็อุดมสมบูรณ์มั่งคั่งนะครับ อะไรที่เป็นธุรกิจที่เป็นธุรกิจเดิมอยู่แล้วก็ตามหรือเป็นธุรกิจใหม่ที่เริ่มต้นใหม่นะครับก็จะสร้างค่าเม็ดเงินออกดอกออกผลกำไรที่ดีให้เกิดขึ้นนะครับก็ทำให้การเงินในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ก็เป็นไปในสภาวะที่คล่องตัวที่ดีนะครับ แม้ว่าบางคนนั้นก็จะมีการ หมุนในเรื่องของการเงินบ้างนะครับแต่ก็ หมุนเกิดขึ้นอย่างเหมาะสมที่ดีนะครับเงินสินเชื่อที่ขอบางคนก็ได้รับโอกาสในการที่จะได้รับสินเชื่อนั้นมาใช้จ่ายในการลงทุนในการดำเนินชีวิตนะครับ ส่วนใน เส้นทางของความรักความสัมพันธ์ในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับชาวราศี กุมนะครับ ก็มีโอกาสดีๆในเรื่องของความรักที่ถูกมอบเข้ามาเป็นความรักที่อบอุ่นรักที่ดีนะครับถ้าเป็นรักแรกเริ่มต้นก็จะมีการพัฒนาต่อไป สู่อนาคตเป็นรักที่ดีที่จะเป็นคู่รักที่จะเกิดขึ้นต่อไปอย่างเหมาะสมนะครับที่จะไปสู่ของการมั่นหมายและก็สู่การเป็นครอบครัวได้เช่นกันนะครับ บางคนก็เป็นช่วงวันเวลาที่จะได้พบเจอกับคู่รักในอดีตชาติที่ถูกกำหนดให้มาพบกันในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับที่จะเข้ามาสร้างความสัมพันธ์สานความรักให้เกิดขึ้นนะครับก็ทำให้เป็นช่วงเวลาที่มีความรักเริ่มต้นเข้ามานะครับส่วนบางคนนั้น ก็ยัง มีหลายๆเรื่องที่ยังไม่เปิดรับรักในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่จะมีเข้ามานะครับบางคนก็ไม่ค่อยพบปะผู้คนไม่ค่อยออกสังคมสักเท่าไหร่นะครับก็ยังอยู่เงียบๆกับความเป็นส่วนตัวมีความรักเป็นสันโดษก็ยังไม่มีความรักความสัมพันธ์เข้ามานะครับบางคนก็ยังมีความรู้สึกกังวลกับความรักที่เคยผ่านมาแล้วก็รู้สึกเจ็บปวดผิดหวังนะครับก็ยังกังวลอยู่ในเรื่องของความรักก็ยังไม่เปิดโอกาสให้ความรักเข้ามาในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับก็ยังอยู่แบบโสดๆต่อไปนะครับ บางคนก็ยังเลือกเยอะนะครับก็ยังไม่ได้คิดปักหลักปักใจกับผู้หนึ่งผู้ใดก็ขอใช้เวลาในการดำเนินชีวิตสร้างงานสร้างเงินต่อไปนะครับก็ มีใครเข้ามาก็แค่ดูๆกันไปเฉยๆเท่านั้นก็ไม่ได้คิดปักหลักอะไร ในความรักความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นนะครับบางคนก็มีเพื่อนชักนำมาให้เกิดความรักความสัมพันธ์เกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับที่จะเกิดขึ้นจากการทำงานหรือในเพื่อนร่วมงานที่ได้นำพามาให้ได้พบได้เจอกันหรือการออกงานสังสรรค์ต่างๆนะครับที่มีการพบปะกับหลายคนผู้คนมากมายหลายตาในการเข้าไปประสานงานต่างๆนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นจากการทำงานก็อาจจะได้พบรักเกิดขึ้นก็ว่าเป็นรักที่จะเข้ามาสร้างความ เติบโตต่อไปเป็นความรักที่ดีต่อไปได้เช่นกันนะครับ ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในช่วงบรรเวลาดังกล่าวนี้นะครับก็ ความรักความสัมพันธ์นั้น คู่ที่เคยอยู่มากันแบบอย่างไรก็มักจะเป็นไปแบบนั้นนะครับที่ความรักความสัมพันธ์นั้น ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากนักนะครับเคยดูแลกันอย่างไรก็ความรักนั้นก็เป็นไปเรื่อยๆแบบนั้นที่เคยเป็นนะครับ ก็ไม่มีความโรแมนติกอะไรเข้ามานะครับก็ถ้าเป็นคู่รักในอดีตชาติก็ที่มาใช้ชีวิตคู่ร่วมกันถ้าเป็นช่วงวันเวลาดีๆของกรรมดีก็จะมีความสุขความสบายอกสบายใจร่วมกันนะครับแต่ถ้าเป็นช่วงของ วันเวลาที่มี กรรมไม่ดีนะครับก็อาจจะมี ในเรื่องของการด้อยความสุขลงไปบ้างนะครับก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นอาจจะขาดความสุขลงไปบ้างนะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังด้วยในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับที่สถานการณ์บางอย่างของคู่รักคู่สัมพันธ์อาจจะมีอะไรเข้ามาที่ไม่คาดคิดก็ได้นี่ก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับก็ใช้ความพยายามนะครับในการที่จะ ควบคุมความรักความสัมพันธ์ให้เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับอาจจะต้องนำในเรื่องของหลักธรรมเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับความใจเย็นๆเข้ามานะครับเพื่อที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเป็นไปในทิศทางที่ดีต่อไปนะครับเพื่อจะไม่เป็นปัญหาเกิดขึ้น นะครับก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเป็นไปในทิศทางที่ดีต่อไปเพราะฉะนั้นในเรื่องของอารมณ์ร้อนนั้นก็ควรกระจัดออกไปนะครับในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้เพราะบางทีถ้ายิ่งใจร้อนยิ่งวู่วามนะครับก็อาจจะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีปัญหาเกิดขึ้นได้ยิ่งบานปลายขึ้นได้เช่นกันอันนี้ก็ต้องรอบคอบระมัดระวังนะครับส่วนบางคู่ก็จะมีข่าวดีในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้จะมี ทายาทขึ้นมาได้เช่นกันนะครับที่อาจจะได้ข่าวในเรื่องของการตั้งครรภ์ที่จะเกิดขึ้นในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับใครที่คิดอยากจะมีบุตรมีทายาทนะครับก็อาจจะเกิดความสำเร็จขึ้นที่จะได้ข่าวในเรื่องของการตั้งครรภ์เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ ส่วน ความรักความสัมพันธ์ที่จะมีเข้ามาสร้างความ ผู้ที่จะเข้ามาสร้างความรักความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นกับชาวราศีกุมในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับ ก็มีทั้ง ธาตุน้ำธาตุไฟนะครับ และก็ธาตุดิน นะครับ และก็ธาตุลมก็มีได้ทุกธาตุนะครับ ก็เป็นได้ ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ชาวธาตุใดก็ตาม แต่ที่เด่นๆนะครับ ก็มี ชาวราศีกันนะครับ ที่อาจจะมีเข้ามานะครับ ก็เป็นราศีที่เด่นๆขึ้นมานะครับ นอกนั้นก็เป็นได้ทุกธาตุนะครับ ที่จะมีเข้ามาสานความรักความสัมพันธ์นะครับ แต่การคบกันเริ่มต้นใหม่ๆ ก็ไม่ได้คำนึงถึงเรื่องของ เกี่ยวกับธาตุใดราศีใดนะครับ ก็จะมองถึงความถูกอกถูกใจกันมากกว่านะครับ ที่จะประสานความรักความสัมพันธ์ให้เดินหน้าต่อไป แล้วก็ค่อยมาคุยกันในเรื่องของเกี่ยวกับธาตุเกี่ยวกับราศีในความเหมาะสมดวงสมพงษ์กันต่อไปนะครับ ก็ขอให้ชาวราศีกุม มีความสุขสดใส มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ